ไปยักเอวยักไหลเต้นไปเต้นมา ไทยเราก็ตายปะละยักคิ้วสูงตั้มว่าตาเต้นรำแบบไทยลายผ้าเต้นรำแบบไทยลายผ้าฝรั่งมาท่าอายหน้าหน่อยงง อันโมแพงโยแพง อันโมแพงโยแพงโย โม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 กัน กระชากความเวลาพักผ่อน เวทีเสียงโตโมพิวพัดทักทายให้ความสุขจากเวทีเสียงเพลงละลายให้สิ้น เสียงเพลงละลายให้สิ้นฝรั่งให้กะดีสิ้นไทยแลนด์ฝรั่งให้กะดีสิ้นไทยแลนด์ เอากันเถอะนะ เอา พี่มานี่มานี่ ไม่ทำได้ แบบว่า ไม่รู้ว่าจะตกลงกันยังไงแต่เราต้องได้เงินไปนะคะ
ไม่เอาคนเดิมนะคะไม่เอาคนเดิม
ไม่เอาค่ะ เชิญด้านหน้าเลยนะคะ
มาแม่มามาแม่มา
ไป
มามามา พี่ มาพี่ไปจูกันมาไปจูกันมา
อีแม่แล้วว่าบ่เคยเห็นผู้เฒ่าย่านกองกับมีบาด
สารคามบ่ยันงูยันเหี่ยวแล้วยันกอง
ว่าถือกูแล้ว
เออ คือว่ายังสั่นมาพี่จะย่านกันอย่าไปหากันเร็ว
ค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ
ดิฉันชื่อนางวิไลวรรณ รุจนาถค่ะ อายุ 74 ปีค่ะ
มีแต่70อัพ
เออ รวมๆกันแล้วเท่าไหร่
ตอนแรกข่อยว่าร่วมได้หมื่นบ่แมนแล้ว
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
ประมาณ150,000ค่ะ
คุณแม่คะ
เดี๋ยวคุณแม่นะแนะนำตัวก่อนนะคะ
นางสุปราณีอิ่มสำราญ อายุกับน้ำหนักเท่ากันค่ะ
ไม่ดีแท้
74คือกัน
เออ
74
เออแต่หนูความสูงกับส่วนสูงกับน้ำหนักยังซ้ำกัน
อยากถามคุณแม่ทั้งสองท่านเคยสั่งของออนไลน์ไหมคะ
เคยสั่งค่ะ
เคยเดี๋ยวจะให้คุณแม่เล่าประสบการณ์สั่งของออนไลน์ว่า ตอนที่เราประทับใจนี่ประทับใจตรงไหน และไม่ประทับใจตรงไหน
ตอนแรกนะคะ ดิฉันว่าจะสั่งซื้อเสื้อสีฟ้าลูกไม้อย่างสวยเลยค่ะ200 กว่าบาท
เออเห็นไหม
ว่าจะมาใส่ไปงานแม่ดีเด่นของเพื่อน พอดีได้มาเมื่อวานนี่ก็ว่าเสื้อของแม่ไม่ยังลูกว่าสั่น เสื้อสีฟ้าเอาเราก็ดีใจนะคะ
ค่ะ
เขาก็ไปแล้วก็กดเงินก็โอนเงินอันนี้ให้เขาเลยในโทรศัพท์
เออจะได้ใส่แล้วพะนะ
ค่ะ
จะได้เสื้อ
อืม
บาดนี้มาไขเบิง เสื้อลูกไม้อีหยังบูสีอันสีครีม
กลายเป็นสีครีมจากสีฟ้ากลายเป็นสีครีม
ใส่ได้แขนเดียว
อ๋อ
ใช่ได้
น้อยน้อยกลายเป็นเบอร์ M เบอร์ S
ตัวเล็กเกินไป
อ๋อ
แม่ได้ปลูกเต้าซุมือนี่แล้วบ่
บ่ตรงปก
ค่ะ
กล้าบอกไผเขาจะบอกหมู่นี่ล่ะ บอกลูกก็บ่ได้ย่านลูกให้
ค่ะ
อ๋อ
เสียใจหลายค่ะยังอยู่เดียวนี่
บอกลูกอาญาลูกให้
ว่าสิเอามาอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ล่ะคือประสบการณ์
ก็เลยได้รู้ความจริงน้ำกัน
ค่ะ
อ่ะคลิปนี้ออกไปลูกแม่อาจจะเห็นนะคะ อ่ะคุณแม่นะครับประทับใจหรือว่าประทับใจมองใดคะ
มันก็มีความประทับใจในหลายด้านเนาะในหลายๆด้าน
ค่ะ
เช่นการสั่งบางครั้งก็ตรงปก
เออ
บางครั้งมื้อนึงก็เปิดเห็นว่ามีมุ้งลวด
อืม
มุ้งอีหยังก็มุ้งคอกไหม
เอาด่างเขียว
ด่างเขียวมุ้งคอก อันบักใหญ่เด้
ค่ะ โอ้เห็นอันบักใหญ่
อันบักใหญ่
อยู่ในแอปเขาน่ะ
ไอ้ที่เขาไอ้ไล่มา บักใหญ่เด้ก็เลยว่าสงสัยเฮาสินอนได้
เออ
ก็เลยสั่งไป
สั่งไป
ราคาก็บ่แพง
ค่ะราคาจะบาทเนี่ย
ราคา100 กว่าบาท
100 กว่าบาทมุ้งครอบบักใหญ่100 กว่าบาทคุ้มจะได้กับคุ้ม
มุ้งคอกเฮ้ยมันก็คุ้มจังได๋ก็คุ้มแน่นอน
ค่ะ
สั่งมาเอามาเขาเอามาส่งแม่นหยังมุ้งครอบพะนะ
เออ
เขาก็ไปแล้วคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เหตุการณ์เดียวกัน
บัดนี้ปูสาดทอดสีนอนแล้ว
เหตุการณ์เดียวกัน ปูสาดพร้อมนอนยามแลงยุงบ่ได้กินกูดอก
เดี๋ยวไล่มาดิ
ออกมา
เออ
บ่มุมหดขา
ว่าเป็นเจ้าสั่งฝาซี่ติแม่
ก็เลยคิดว่าบ่เป็นหยังดอกเอาไว้ถ้าให้หลานนอนหลานก็นอนบ่ได้
คุ้มครอบคุ้มอาหาร
เลยได้คุ้มแน่กิน
ขนาดอีเมเฮาผู้เห็นเหียนกันยังบ่บีดขา
เออ มิฉะนั้นเราต้องเบิ่งรีวิวดีๆเออต้องเบิ่งรีวิวจากลูกค้าท่านอื่นนำ
ค่ะ จ้า จ้า
โอ้ยเบิ่งเสือก็มันก็เขารีวิวมาอย่างงามเลย
จ้า เออ
ค่ะ
อย่างบักงามเลย
เออ นี่แหละ
ต้องเบิ่งดีๆ
จ้า
เอา
เออ
ของกินมาแล้วมันก็เอาของออกก็ไปเก็บ
ได้ประสบการณ์และความรู้จากประสบการณ์จริงจากคุณแม่นะคะ
การแตก อืม
แต่ก่อนจะเข้าไปขาดไม่ได้ต้องขอบคุณก่อน
คุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอามือฝากไว้ก่อนนะคะ
อ่ะพนมมือขึ้น
ลงมือขึ้นนะคะ
อ่า
เออ ใครจะแรงกว่าใครใครทำดีถึงจะได้เข้าไปก่อนนะคะ กติกา
อ่า
โอเค
อ้าว
หนึ่งสองเดี๋ยวจะให้ท่านประธานเราเป็นคนตัดสินนะคะใครทำดีก่อนถึงจะได้เข้าไป
เออ ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงจากท่านประธานให้ใครเข้าไปคะ
เข้าไปพร้อมกันเลยค่ะยอดทั้งสองคน
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้หน่อยค่ะ